สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมคุณนนท์การเกษตรอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาอธิบายเรื่องการปลูกหน่อไม้ฝรั่งลงแปลงนะครับลงดินลงแปลงนี่นะครับ ว่าต้องทำยังไงนะครับแล้วก็ การดูแลรักษานะครับ แล้วคำถามนะครับการ ปลูกหน่อไม้ฝรั่งเนี่ยมัน เก็บได้นานไหมมีคนถามนะครับ หน่อไม้ฝรั่งครับปลูกครั้งเดียวนะครับเก็บกินได้นานเป็น10ปีนะครับเป็น10ปีเลยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูต้นแล้วกันนะครับว่ามันทำไมมันกินได้นานจังนะครับอันนี้ผมขุดมาให้ดูอันนี้มัน4ปี5ปีแล้วแหละ สังเกตดูนะครับ รากนะครับมันจะออกไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ย หน่อเขาก็จะออกอันนี้ มันเริ่มออกแล้วครับอันนี้ผมตัดต้นทิ้งหมดแล้วนะครับหน้าฝนนะครับ ตัวที่มันออกมาครับ นี่ตั้งแต่เริ่มต้นครับปีแรกเนี่ย คิดดูนะครับมันยาวขนาดนี้นะ จนมาฝั่งนี้นะอันนี้ต้นเดียวเง่าเดียวนะครับนี่เห็นไหมครับ เนี่ย มันมาเง่าเดียวนะครับ เนี่ยจนมันเป็นหน่อ นะครับไล่มาเนี่ย ถอนทิ้งเท่าไหร่นะครับตัดทิ้งเท่าไหร่นะครับมันออกหน่อเนี่ยมันก็จะออกไปเรื่อยๆนะครับไม่ใช่ว่ามันออกแล้วเดือนหนึ่ง2เดือนปีหน้าค่อยว่าไม่ใช่นะครับมันออกอยู่เรื่อยๆนะครับ5วัน10วัน20วันมันก็จะมีออกนะครับออกนี้ไม่ออกหน่อนี้ออกนะครับกอนี้ออกนะครับมันก็จะถัดไปเรื่อยๆนะครับถ้าออกพร้อมกันก็จะประมาณฝนตก ใส่บ่อยๆนะครับหรือเรา พักต้นนะครับมันก็จะออกนี่เห็นไหมครับหน่อเขา ก็มีไซส์ที่ใหญ่นะครับ เนี่ย รับประทานสังเกตข้อสังเกตนะครับหน่อไม้ฝรั่งเนี่ยตัวที่นี่ อันนี้ที่มันออกรุ่นแรกๆนะครับรากมันยังปกติอยู่ครับแต่หน่อมันจะไม่มีแล้วเนี่ย ฝั่งนี้นะครับมันแก่ไปแล้วนะครับ อันนี้คือมันแก่ไปแล้วแต่ฝั่งที่มันจะออกไปเรื่อยๆก็คือฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้จะออกไปเรื่อยๆ เติมไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นมันก็เลยอยู่ได้นานครับตัวนี้มัน4ปี5ปีแล้วนะครับ เก็บกินมานะครับ ต่อไปนะครับผมจะพูดถึง ถ้าหน่อไม้ฝรั่งนะครับเราไม่เก็บกิน เราอยากเอาไว้เป็นต้นพันธุ์เดี๋ยวผมมาให้ดู อันนี้คือเมล็ดนะครับ เมล็ดนะครับเยอะมากนะครับ ผมเก็บอยู่เทียบทุกอาทิตย์นะครับเนี่ยนะครับ มันสุกนะครับเต็มต้นเลยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดู หนึ่งต้นมันมีเยอะนะครับเนี่ย นี่นะครับอันนี้คือเมล็ดนะครับ ผลของเขานะครับผลของเขาเนี่ย จะติดตอนอายุตั้งแต่8ปีโอ้ย8เดือน <laughs> พูดผิด8เดือนนะครับ8เดือนนี้เขาก็มีแล้วนะครับอันนี้8เดือนนะครับก็มีแล้วนะครับ สุกนะครับ ประมาณไม่เกิน1ปีเราก็จะมี ผลนะครับ เพื่อขยายพันธุ์ต่อแล้วนะครับ อันนี้มีเยอะแยะ อันนี้ผมก็เก็บอยู่ตลอดนะครับ ผม จะใช้เมล็ดพันธุ์อยู่เรื่อยๆนะครับ เพราะ จำหน่ายต้นบ้างนะครับ โอเค ทีนี้มาพูดถึง วิธีปลูกนะครับ วิธีปลูกยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับ เพื่อความเข้าใจใน EP ที่2นี้เลยนะครับ ก่อนอื่นดินนะครับ ดินที่ใช้อยู่ข้างหลังผมนี่จะเป็นดินร่วนปนทรายนะครับ ดินร่วนก็ได้ที่ไม่ใช่ดินเหนียวนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพาปลูกนะครับ อันนี้ผมปลูกไว้แล้ว ก่อนที่จะไปพาปลูกนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายตัว ที่ผมเอาดินออกเสร็จเรียบร้อยนี้นะครับ โอเคครับ ตามผมมาเลยนะครับ ก่อนที่จะไปปลูกนะครับ เดี๋ยวผมมาให้ดูต้นกล้าก่อนนะครับ ว่าจะเอาต้นกล้าขนาดไหนนะครับ ไปปลูกนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ อันนี้ต้นกล้าก็จะเพาะไปเรื่อยๆนะครับ โอเค เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ต้นกล้าตัวนี้นะครับ ก็สักประมาณ1เดือนนะครับ เนี่ย นะครับ ก็จะเพาะ การเพาะ ก็จะมีเทคนิคของใครของมันนะครับผมจะเว้นระยะห่างเป็นช่องแบบนี้นะครับ เพื่อให้มันจะเดินเติบโตได้ดี นะครับ เวลาจะเอาไปลงปลูกนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมให้ดู ตัวที่จะเอาไปปลูกแล้วกัน ตัวที่จะเอาไปปลูกนะครับ เห็นไหมครับ ก็มีไซส์ตั้งแต่3เดือนนะครับ ที่ผมจะเอาไปปลูก แต่ถ้ามีการส่งนะครับ ก็จะ4เดือนขึ้นไปนะครับ ถึง5เดือน เพื่อความแข็งแรงในการล้างรากไปนะครับ อันนี้ก็ จะเป็น อีกแบบนะครับ อันนี้ก็คือต้นกล้านะครับ ก็ขุดไปปลูกเรื่อยๆครับ มีคนมาถามซื้อแล้วก็ จำหน่ายนะครับ เดี๋ยวทีนี้ ผมก็จะ ขุดเอาต้นกล้านะครับ ไปปลูกนะครับ การขุดนะครับก็ไม่ยากนะครับ เพราะว่าเราเว้นระยะห่างแล้วตัวนี้มันจะเดินเติบโตได้ดีนะครับ นี่ จะขุดเอาแบบไปล้างรากหรือ เอาแบบ เป็นตุ่มไปเลยเนี่ยก็ได้นะครับ อันนี้มี เยอะนะครับ เนี่ยหนึ่งหลุมเนี่ยมันสามารถแยกได้ เยอะนะครับเนี่ย1 2 3 4อันนี้ได้4ต้นนะครับ อันนี้ได้4ต้น นะครับ4ต้น เนี่ย เพราะฉะนั้นเวลา ส่งไปนะครับ เวลาล้างรากมันก็จะได้4ต้นนะครับ อันนี้นะครับ ให้ดู เดี๋ยวผมขุดให้ดูอีกแล้วกันนะครับ อันนี้ก็มัน3 เดือนแล้วครับ มาให้ดูตั้งแต่ปลูกต้นกล้าเลยแล้วกันนะครับ ถ้าเราเอาไปปลูกแบบตุ้มแบบนี้เลยก็ได้นะครับ เนี่ยมันก็จะเจริญเติบโตต่อได้ทันที แต่อันนี้ผมก็จะเอาออกให้ดู อันนี้ก็คือ1เง่านะครับ อันนี้ยังเล็กนะครับ เวลาส่งก็ต้อง 4-5 เดือน ถึงจะมีโอกาส ที่จะรอดได้ เต็ม 100% นะครับ อันนี้มันยังเล็กอยู่ มีหลายเง่าอยู่นะครับ มีกี่เง่า ประมาณ5เง่านะครับ เมื่อกี้ที่ผมเอาออกไป ก็จะเป็น5เง่าครับ เห็นไหม เพราะฉะนั้นนะครับ หน่อไม้ฝรั่งนะครับ มันก็จะแยกปลูกแบบนี้ครับ ตามเมล็ดเลยนะครับ ตามเมล็ดเลย โอเค อันนี้คือพูดถึงเลือกต้นกล้าเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ อันนี้ก็ประมาณ10ต้น เกือบ10ต้น9ต้น10ต้น ผมก็จะพาไปปลูกนะครับ อันนี้มาขุดเอาไปแล้วนะครับ จะพาไปปลูกนะครับ มีเยอะนะครับ ต้นกล้าเนี่ยมีเยอะ มีหลายไซส์ มีหลายขนาดนะครับ ก็ ใครสนใจก็สอบถามมาได้แล้วกันนะครับ เพราะว่าก็ลงอยู่เรื่อยๆนะครับ รุ่นเล็กก็มีนะครับ รุ่นที่ พร้อมส่งก็มีครับ ตอนนี้ก็เน้นถุงดำนะครับ ช่วงนี้หน้าฝนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมพาไปปลูกนะครับทีนี้ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็จะมาพูดถึงการปลูกนะครับ การปลูกนะครับ มันก็จะมีเทคนิคนะครับ ก็คือให้ยกกล้องขึ้นแบบนี้นะครับ ยกกล้องขึ้นนะครับ อันนี้คือผมปลูกไปอาทิตย์ที่แล้วนะครับ เพื่อจะมาให้ดูในวันนี้นะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมมาให้ดูเลยแล้วกันนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าปลูกลงไปนะครับ มันก็จะมี หน่อโผล่ขึ้นมาแล้วนะครับนี่อันนี้คือปลูกอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ทีนี้ผมจะขุดให้ดูนะครับ อันนี้คือเอาให้เข้าใจเลยนะครับ ว่า หน่อไม้ฝรั่งมันมี การเจริญเติบโตยังไงนะครับ นี่อันนี้คือผมลงไปนะครับ เห็นไหมครับ นี่ รากฝอยนี่ออกเยอะเลยนะครับ ทีนี้มันเริ่มออกหากิน เพราะว่าเราลงปลูกไปนะครับ1 อาทิตย์แค่1 อาทิตย์เนี่ย นะครับ ให้สังเกตดูนะ สังเกตดูนะครับ นี่ การปลูกนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ อันนี้ผมขุดให้ดูเลยนะครับ สิ่งที่เราจะทำก็คือเวลาเราปลูกนะครับ ก็คือ ปลูกไปเลยครับอย่าเพิ่งใส่อะไรนะครับ เนี่ยปุ๋ยยังไม่มีนะครับ ยังไม่มีก็คือปลูกไปก่อน อันนี้เอามาให้ดูอันนี้เห็นไหมครับการเจริญเติบโตอาทิตย์เดียว รากฝอยออกเต็มเลยนะครับ ฝนตกติดต่อกัน3วัน3คืนนะครับ <laughs> ผมพูดให้ฟังงี้เลยนะครับ3วัน3คืน คนอื่นอาจจะเสียดายนะครับแต่ผมก็ปลูกผมทำให้ดูเลยนะครับเพื่อ ความเข้าใจนะครับอันนี้ผมปลูกไปแล้วนะครับ เนี่ย หน่อออกเต็มเลยครับเนี่ย กำลังโผล่ นี่ครับ กำลังแทงตุ่มเล็กๆเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ยกำลังจ่อ เนี่ย1 2นะครับ อันนี้ผมเอาลง2ต้นนะครับ ผมขุดให้ดูหมดนะครับระยะห่างในการปลูกนะครับก็ ปลูกไปเลยนะครับสัก25เซนนะครับ จะปลูกสลับกันก็ได้นะครับสลับกันยังไงนะครับก็คือปลูกฝั่งนี้1ต้นและฝั่งนี้1ต้นนะครับเป็นคู่กันอย่างนี้ได้นะครับเวลา มันออกหน่อมันจะเยอะนะครับ ถ้าใครอยากทำนะครับ อันนี้บอกเทคนิคนะครับ เนี่ย ปลูกไป1อาทิตย์นะครับผมใส่ 2-3 ต้นเลยนะครับ แต่ถ้าเราอยากให้มัน เยอะอย่างที่ผมบอกปลูกเป็นคู่นะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะปลูกเป็นคู่นะ เป็นคู่แล้วนะครับอันนี้คือผมตัด แต่ข้อดีที่เราปลูกแบบนี้ก็คือมันไม่ ต้นมันจะเจริญเติบโตได้ทันทีนะครับมันไม่ต้นไม่แห้งเหมือนที่เราล้างรากส่งไปนะครับแต่มันก็เจริญเติบโตอยู่ดีนะครับ อันนี้มาให้ดู ทีนี้ การปลูกนะครับ การปลูกก็จะมีนะครับการ ยกร่องนะครับ อันนี้จะมีดินเหนียวด้วย เห็นสังเกตดูได้ ปลูกได้แทบจะทุกดินนะยกเว้นดินเหนียวๆนะครับ การยกร่องนะครับ ระยะห่างนะครับถ้าใครมีพื้นที่ ไม่เยอะนะครับไม่ต้องไป ซีเรียสนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูของผมนะครับ ปลูกเองจนได้เก็บขายนะครับไม่ต้องเยอะมากนะครับ 200-300 ต้นนี่โอเคเลย50 ต้นนี่ก็กินในครัวเรือนนี่ก็เหมาะสมแล้วนะครับ30 ถึง 50นี่ก็โอเคครับแต่ถ้า100 ต้นนี่กินทุกวันนะครับ100 ต้นนี่เก็บกินทุกวันแน่นอนนะครับ เกือบทุกวันนะครับ เห็นไหมครับอันนี้คือยกร่อง เวลาปลูกนะครับก็ จะปลูกแบบ ฝั่งนี้ อันนี้ ขุดขึ้นมา แล้วก็ลงใหม่แล้วก็ฝั่งนี้อย่างนี้ก็ได้นะครับ นี่แล้วก็ฝั่งนี้นะครับ เสร็จแล้วครับ อันนี้มาทำให้ดู แบบคน มือใหม่เลยนะครับ ที่ ปลูกแบบนี้เพราะว่ามันเป็นหน้าฝนนะครับแต่ถ้าเป็นหน้า แล้งนะครับเราก็ปลูกตรงกลางร่องอย่างนี้นะครับถ้าเป็นหน้าแล้งให้ปลูกตรงกลางร่องแล้วก็กบ แล้วก็ค่อยยก ดินนะครับถม นะครับ มันถึงจะหน่อมันถึงอยู่ใต้นะครับมันถึงจะกบลงไปเยอะๆนะครับอันนี้คือเป็นเทคนิคนะครับ เพราะฉะนั้นหน้าฝนก็ปลูกไปอย่างนี้ครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับปลูกไปอย่างนี้ อันนี้ผมก็เป็นแปลงสาธิตอยู่นี่นะครับ <laughs> อันนี้ก็ปลูกหอมกินแล้วครับ โอเคทีนี้ เรื่องการให้น้ำบางคน สงสัยนะครับวันนี้ก็จะเอาให้เข้าใจนะครับ ปลูกเสร็จให้น้ำนะครับ1วันอีก3วันค่อยให้ทีหนึ่งนะครับ ถ้าฝนไม่ตกนะครับ3วันแล้วก็รดตอนเช้านะครับเดี๋ยวก็ทิ้งไปอีกสัก 4-5 วันนะครับค่อยรดนะครับ3-5 วันแล้วกันนะครับ ไม่ต้องไปรดทุกวันทุกวันนะครับหน่อไม้ฝรั่งมันไม่ชอบนะครับ ถ้ามันโดนน้ำ เหมือน5วันเนี่ยเราไปรดนะครับ จนต้นมันติดดีแล้วนะครับทีนี้ไม่ต้องไปรดน้ำนะครับ สัก3ครั้งเนี่ยประมาณ3อาทิตย์เนี่ยมันน่าจะติดแล้วนะครับ ถ้ามันเป็นแบบนี้มันจะติดเลยนะครับมันไม่ต้องรอเพราะว่ามัน เพิ่งขุดออกมาใหม่ๆนะครับ มันยังมีตุ่มดินอยู่นะครับ มันก็จะ เราก็จะรดน้ำไป1ครั้งแล้วก็เว้นไป3วันเราก็รดอีก1ครั้งนะครับ แล้วก็เว้นไป3วันแล้วก็รดอีก1ครั้งนะครับน่าจะติดแล้วนะครับต้น ประมาณ2อาทิตย์มันก็จะแทงหน่อใหม่ถ้าเป็นต้นล้างรากต้นพวกนี้มันจะแห้ง แล้วมันจะมีหน่อโผล่ขึ้นมานะครับ ประมาณ3อาทิตย์นี้ก็จะเห็นต้นโผล่ขึ้นมาหลายต้นแล้วนะครับ อันนี้ก็คือล้างรากนะครับ ทีนี้1เดือนผ่านไปเราค่อยใส่ปุ๋ยครับปุ๋ยที่ใส่นะครับเป็นปุ๋ยคอกนะครับหรือปุ๋ยยูเรียนะครับที่จะใส่นะครับ อันนี้คือการใส่ปุ๋ยแล้วก็รดน้ำ ทีนี้เมื่อเราใส่ปุ๋ยเสร็จนะครับให้รดน้ำทุกวันนะครับอย่างน้อยๆ 3-4 วัน จะเริ่มนะครับเมื่อเราอดน้ำนะครับ5วันถึง7วันนะครับมันยังเล็กนะครับ เนี่ยเราเพิ่งไปปลูกใหม่ๆก็อดน้ำสัก5วันเสร็จหลังจากที่เราอดน้ำจนดินมันแห้งดีแล้วนะครับ ต้องดินมันแห้งด้วยนะครับต้องสังเกตดู แล้วก็รดน้ำทุกวันครับใส่ปุ๋ย วันแรกแล้วก็รดน้ำ ประมาณ ไม่ถึงอาทิตย์นะครับเรารดน้ำทุกวันมันจะเริ่มมีหน่อออกมาครับทีนี้หน่อแทงหน่อลองขุดดูนะครับมือขุดดู มันก็จะเริ่มมีหน่อ อันนี้ก็คือเป็นการทำให้หน่อไม้ฝรั่งมันออกหน่อเดี๋ยวผมมาให้ดูแล้วกันนะครับอันนี้หน่อไม้ฝรั่งของผมเนี่ยผมได้ ทำการตัดต้นแล้วก็พรวนดินให้ใหม่หมดนะครับ แล้วก็ต้องทำ แปลงให้สะอาดครับเพราะว่าฝนตกติดต่อ กัน3 วัน 3 คืนนะครับหรือว่าหนักนะครับ อันนี้หน่อนะครับ เนี่ยเริ่มโผล่มานะครับเมื่อวานนี้ยังไม่พ้นดินครับวันนี้เห็นแล้ว เดี๋ยวผมมาขุดให้ดูนี่นะครับอันนี้เหมือนกัน อันนี้ก็หน่อใหญ่หน่อสวยเลยนะครับ อันนี้มันเก็บ ตลอดนะครับอันนี้คือ มันมีผลจากการที่เราไม่ได้รดน้ำนะครับ แต่ฝนมันลงนะครับ3 วัน 3 คืนนะครับ อาทิตย์ที่แล้วมันก็ลงนะครับ เนี่ยไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะครับตอนนี้ แต่ต้องตัดต้นอย่างนี้ทิ้งหมดเลยนะครับ เนี่ยตัดทิ้งหมดเลย เนี่ย หน่อออกมาครับ นี่ก็ออกมาเมื่อวานยังไม่เห็นนะวันนี้เห็นหมดแล้วนะครับเนี่ยมี3หน่อ นี่ นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูไปเรื่อยๆแล้วกัน เนี่ย นะครับโผล่มา หน่อเล็กหน่อใหญ่นะครับ เดี๋ยวทีนี้ อันนี้คือ ผลของเขานะครับอันนี้ผมก็จะ เก็บไว้ให้ติดผลอยู่เรื่อยๆนะครับ ติดผลอยู่เรื่อยๆนะครับ นี่เห็นไหมครับ เพื่อเอาไว้ เพาะเมล็ด จำหน่ายนะครับ อันนี้เอาไว้ทำพันธุ์ต่อไปเรื่อยๆเดี๋ยวให้ดู ฝั่งนี้ก็จะมี หมากนะครับ เดี๋ยวค่อยมาติดตามดูแล้วกันนะ อันนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูไปเยอะๆเลยนะครับเพื่อความเข้าใจ ฝนโดนฝนนะครับ มันชื้นมาก ผมก็เลยทำการตัดต้นออกให้หมดเลย นะครับเห็นไหมครับหน่อ ออกมาเยอะเลยครับทีนี้เนี่ย โผล่มา เนี่ย มันจะทยอยออกมานะครับทีนี้มันจะทยอยออกมาเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันโดนฝน ติดต่อกันหลายวันนะครับดินมัน ชื้นนะครับ อันนี้เอาที่ตัวยังไม่โผล่นะครับ ถ้าผมเอามือ ขวดลงไปดูนี่ก็จะเจอนะครับขูดลงไปดูเนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ย เห็นไหม อันนี้ยังไม่แต่ว่าเห็นมี อันนี้ยาวแล้ว นะครับ อุ้ยอันนี้มีมดนี่อันนี้โผล่มา นี่เห็นไหมครับ สิ่งหนึ่งที่ผมทำก็คือผมไม่ใช้สารเคมีอะไรทั้งนั้นนะครับ <laughs> ไม่ใช้เลยนะครับเป็นเทคนิคส่วนตัวล้วนๆนะครับ นี่ เก็บทุกวันนะครับ นี่โผล่มาเนี่ย นะครับ อันนี้มีไหม อันนี้น่าจะยังไม่มา นี่มีสีม่วงมาโผล่มา เมื่อวานนี้ก็พอเห็นอยู่ครับเป็นตุ่มๆแต่วันนี้มาเยอะเลยนะครับ นี่มาทีสองเลย โอ้อันนี้สวยมาก เนี่ย เห็นไหมครับ มาเป็นคู่โอ้ตัวนี้อีก หนึ่งเมื่อวานนี้ยังไม่โผล่นะครับนี่มาแล้ว เมื่อวานยังไม่เห็น เนี่ยสีม่วงสวยงามมาก นะครับ เห็นไหมครับมันหน่อไม้ฝรั่งถ้ามันโดนน้ำบ่อยๆนะมันออกหน่อนะครับ สมมุติว่าเรารดน้ำทุกวันมันก็จะออกทุกวันนะครับ มันก็จะออกไปเรื่อยๆนะครับมันออกถัดไปเรื่อยๆนะครับ หน่อไม้ฝรั่งนี่นะครับ อันนี้ตัวที่ผมขุดไปให้ดู นะ เนี่ย มันออกนะครับหน่อ สวยงามเลยนะครับเก็บ ทีนี้ก็ ฝั่งนี้ นุ่นยาวแล้ว นี่เห็นไหมครับ นี่ อันนี้ก็สีม่วง สีม่วงสวยงามเลย นี่มาให้ดูเลยนะครับ ทำไมถึงตัดนะครับผมจะให้แดดมันถึงนะครับ เนี่ยครับโผล่มาแล้ว แดดมันส่องถึงนะครับ เพราะฝนมัน ลงถี่มากนะครับอู้นี่มาอีกแล้ว เมื่อวานนี้ผมยังไม่เห็นนะครับเนี่ย หน่อใหญ่นะ เนี่ย นี่เห็นไหมครับ เนี่ยอันนี้ก็มี นี่นะครับ เอ้าตัวนั้นสีม่วงก็มาอีกแล้ว ถ้าอยากออกเยอะๆนี่ครับต้องรออีกสัก วันสองวันเนี่ยน่าจะมาเยอะแล้วนะครับ โอเคนะครับก็ มาอธิบายให้เข้าใจนะครับปลูกหน่อไม้ฝรั่งกินเองนะครับ นี่มาสามเลย เห็นเขาถ่ายรูปสวยๆนะครับ3 หน่อ4 หน่อนี้ไม่ต้องสงสัยนะครับเวลามันออกมันออกเยอะจริงๆนะครับ3-4 หน่อเนี่ย ถือว่าน้อยนะครับจริงๆมันมีเยอะกว่านี้นี่สีม่วง สวยเลยนะครับ เนี่ยอันนี้ก็มีมาอีกแล้ว เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู ปุ๋ยเนี่ยจะใส่ตอนนี้ก็ได้นะครับ หว่านปุ๋ยสุด15 15ไปเลยนะครับ เนี่ยอันนี้สวย เจ๋วเลยนะครับ อันนี้ต้นนี้เต็มเลยนะเมล็ด อันนี้มีสุกด้วยนะครับ โอเค ก็พา ดูเพื่อความเข้าใจนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวนี้ เต็มเลยนะครับเมล็ดผลครับผล ผมเก็บอยู่เรื่อยๆนะครับ เนี่ย เก็บอยู่เรื่อยๆ การเก็บต้นเวลามันสูงก็ใช้ไม้หรือใช้ เชือกขึงนะครับ อันนี้หน่อสวยไม่ต้องสวมหมวกนะครับ ปลูกกินเองเนี่ยต้องสวมหมวก ออกเยอะนะครับ โผล่มาเยอะแยะเลย นะ ทีนี้มาดูแปลงเวลาเราทำเสร็จนะครับมันก็จะเป็นแปลงสวยๆแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ สวยงามมาก นะครับ ยาวไปโน่นนะครับ อันนี้ก็ สวยงามครับ เห็นหน่อเนี่ยก็ สวยงามแล้วครับ โอเคนะครับวันนี้ก็ พามาดูนะครับ การตัดต้นทิ้งให้หมดเลยนะครับถ้าใครไม่มี ต้นที่มันติดผลนะครับก็ตัดทิ้งไปเลยนะครับ ผลเหมือนผมนี่มันติดยังมีผลอยู่ในต้นนะครับผมก็ต้องเก็บไว้ ที่เหลือมันที่นี้มันก็จะออกมาเรื่อยๆครับ หน่อเขาก็จะออกมาเรื่อยๆนะครับ สวยงามเลย หมากก็กำลังสวยนะครับ ให้ดูต้นหมากด้วย ตอนนี้ผมกำลังลงอยู่ นะครับเดี๋ยวผมพาไปเยี่ยมสวนหมากอีกนะครับสิ้นปีนี้เพาะ ให้เยอะเลยนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอ จบไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ ส่วนถ้าใครติด เรื่องการปลูก หน่อไม้ฝรั่งนะครับก็ค่อยสอบถามมาแล้วกันนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวมาติดตามใน คลิปต่อไปแล้วกันนะครับสวัสดีครับ